เสน่ห์วิถีชีวิตแบบไทย ตลาดน้ำเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่นิยมของนักท่องเที่ยว ทั้งคนไทยและต่างชาติ ซึ่งเกิดจากความร่วมมือร่วมใจของคนในชุมชนท้องถิ่น เพื่ออนุรักษ์ความเป็นอยู่ของชุมชนริมน้ำ โดยใช้เรือเป็นยานพาหนะหลักในการดำรงชีวิต ตลาดน้ำเป็นสถานที่ที่มีสินค้าให้เลือกซื้ออย่างหลากหลาย ทั้งของกิน ของใช้ ของที่ระลึกมากมาย รวมถึงสินค้าหัตถกรรม ตลาดน้ำที่มีมนต์ขลัง เพราะเป็นตลาดน้ำที่เป็นวิถีชีวิตจริง ชีวิตจริง ชีวิตจริง ชีวิตจริงที่เราจะเปลี่ยนแปลง นั่งเรือชมบรรยากาศ หรือจะเลือกชิมอาหารกันบนเรือ ชีวิตจริง วิถีใหม่ เรือไฟฟ้า นวัตกรรมที่ใช้เทคโนโลยียานยนต์แห่งอนาคต เพื่อเติมเต็มความสะดวกในการคมนาคม และส่งเสริมคุณภาพชีวิต สร้างเศรษฐกิจ สอดคล้องกับวิถีชีวิตชุมชน เรือโดยสารไฟฟ้า นอกจากจะสร้างประสบการณ์การเดินทาง บนนวัตกรรมที่ล้ำสมัยให้กับคนไทยแล้ว สิ่งสำคัญที่สุดคือ การลดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม นวัตกรรมเรือไฟฟ้า ภายใต้โครงการพัฒนาศักยภาพอุตสาหกรรมยานยนต์ โดยกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม ซึ่งสอดคล้องกับแผนแม่แบบ ภายใต้ยุทธศาสตร์แห่งชาติ ยี่สิบ ปี เพื่อรองรับการพัฒนาขนส่งยานยนต์ในอนาคต
ในการดัดแปลงเรือเนี่ยจากเดิมเรือจะใช้เครื่องยนต์ดีเซลนะครับซึ่งเครื่องยนต์เดิมเนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์สี่สูบการดัดแปลงเนี่ยเราก็คือต้องยกเครื่องยนต์ออกเลยแล้วก็เปลี่ยนเป็นมอเตอร์นะครับแล้วก็ใช้แบตเตอรี่ให้กำลังงานแทนกับน้ำมันนะครับ ค่อนข้างจะเห็นความแตกต่างชัดเจนหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมด้วยเสียงเนี่ยจะหายไปเลยหรือว่าความประหยัดพลังงานที่ว่าเรา สามารถเอาแบตเตอรี่เนี่ยมาใช้แทนน้ำมันได้เลยนะครับแล้วก็ลดในมลพิษหลายๆอย่างเรือไฟฟ้าเนี่ยมันมันเหมาะที่เราจะเอาไปเป็นเรือเขาเรียกว่าเรือท่องเที่ยวภายในชุมชนสามารถเอาเรือลำนี้แหละฮะเอาไปนำนักท่องเที่ยวเข้าเที่ยวชมหิ่งห้อยชมอะไรได้เลยเพราะว่าหนึ่งก็คืออย่างที่บอกก็คือเสียง แทบจะหายไปเลยจะได้ได้ยินแค่เสียงใบพัดนี่แหละที่หมุนกับน้ำอย่างเดียวเลยฮะแล้วก็คนในเรือก็สามารถจะสนทนาจะคุยกัน พูดคุยกันได้โดยที่ว่าไม่มีเสียงเครื่องยนต์รบกวนเลย
ยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยครับ มันก็จะมีแค่เสียงพัดลมเสียงอะไรเงี้ยนิดๆหน่อยๆเบาๆก็จะไม่มีมลพิษไม่มีอะไรออกมารบกวน ทั้งสัตว์และก็ชุมชน
ตอนแรกที่มาตลาดน้ำจะมาตั้งแต่ตอนเด็กๆอะค่ะ ก็รู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องยนต์ แล้วก็เรื่องของเสียงของเครื่องยนต์ของเรือนะคะ จะมีความดังมาก ถ้าเปลี่ยนได้เป็นเรื่องที่ดีมาก มันจะทำให้กับ อะไรอะจะบอกว่าจะชูเรื่องเรื่องการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมทำให้นักท่องเที่ยวอะค่ะ มาที่ตลาดน้ำนี้มากขึ้น
ผู้คนส่วนใหญ่แถวนี้ก็จะมีบ้านอยู่ติดริมคลองริมแม่น้ำ ก็จะสัญจรโดยใช้เรือเรือพายเรือเครื่องอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างผมร้านติดอยู่ริมร้านริมน้ำอย่างเงี้ยฮะมันก็จะมีข้อเสียก็คือเรือวิ่งผ่านเสียงดังบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับก็ คุยลูกค้าก็จะได้ยินไม่ชัดเจนบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องถามซ้ำอะไรอย่างเงี้ยฮะ เรือไฟฟ้าใช่ไหมครับก็ดีขึ้นนะครับในทั้งเรื่องของเสียง ไม่ให้มีกลิ่นควันอะไรอย่างเงี้ยครับทำให้ก็ดีนะครับผมว่า ทำให้ภูมิทัศน์ดูดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
จะเห็นว่าเรือของของประเทศเราโดยเฉพาะเรือหางยาวจริงๆมันไม่ใช่เทคโนโลยีเรือนะครับ เครื่องยนต์ที่มามาจากเครื่องยนต์รถก็เอาไปต่อข้างหลังแล้วก็มีใบใบลงในในน้ำนะครับในผิวน้ำเพื่อจะให้เดินทางกันไปถ้าเราเปลี่ยนอันนั้นซึ่งปกติเรือหางยาวเนี่ยก็จะถ้อยเสียก็จะไม่ค่อยยาวเหมือนกับ รถยนต์เวลาใช้เสียงจะดังมากโดยเฉพาะเวลาที่เราไปดูหิ่งห้อยกันตอนหิ่งหิ่งห้อยก็ไม่ชอบเหมือนกันก็บินหนี ลองใช้ในที่ที่สงบ ลองทำเป็นเรือที่จะเข้าไปชมหิ่งห้อยดู ซึ่งก็น่าจะเป็นการตอบโจทย์ต่างๆ ที่ทำให้นักท่องเที่ยวก็รู้สึกดีขึ้น ชุมชนก็ดีขึ้น หิ่งห้อยก็ชอบ แล้วก็สิ่งแวดล้อมโดยรวมก็ดี ในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า เราก็จะเริ่มเดินต่อนะครับในเรื่องของ อี วี ก็อยากจะเรียนฝากท่านผู้ประกอบการ และก็พี่น้องที่ได้ได้รับชมนะครับว่าเรื่องของ อี วี ไม่ใช่เรื่องที่ฝันต่อไปนะครับในปัจจุบันในประเทศไทยเองก็มีการใช้ อี วี ในหลากหลายนะครับ ทั้งเรื่องของรถยนต์ ในเรื่องของเกษตรกรรม เรื่องของแพทย์ต่างๆ มากขึ้นเรื่อยๆ เรื่องของการท่องเที่ยวก็มีมากขึ้นเรื่อยๆ
ชีวิตจริงที่สมดุล ธรรมชาติที่สมบูรณ์